ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Zenless หนึ่งจุดเจ็ด เนื้อเรื่องนะ ก็เป็น EPILOGUE Part สอง ก็เราจะพูดถึงส่วนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบกันนะ ก็มาเริ่มมาเลยแล้วกัน คลิปนี้น่าจะสั้นๆ ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้จะสั้นๆนะ เพราะว่าเออมันไม่ค่อยมีอะไรในเนื้อเรื่องนะ ซึ่งน่าผิดหวังไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะขึ้น สองจุดศูนย์ ละ ก็ปล่อยปล่อยไปแล้วกัน <laughs> ก็มาพูดถึงส่วนที่ชอบกันแล้วกัน เพราะว่าเราชอบที่เนื้อเรื่อง เราชอบส่วนของวิเวียน การมีแอนิเมชันใหม่ๆ การได้เห็นการ <laughs> ได้เห็นแอนิเมชันใหม่ แล้วก็พวกสีหน้าท่าทางมันดูดีมากนะ สมแล้วที่เป็น Zenless นะ ก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นวิเวียนนะที่มี ก็นั่นแหละนะ แล้วก็ชอบที่เริ่มเอาพวกพี่ชายหรือน้องสาวแล้วแต่คนเลือกนะ ก็ให้เป็น เอช ดี ดี ซึ่งเราคิดว่าน่าจะดีสำหรับการเล่าเรื่อง ให้อีกคนหนึ่งไปเดินได้แล้วก็อีกคนหนึ่งใช้ เอช ดี ดี อาจจะทำให้ได้เล่นสองฝั่ง ซึ่งก็ต้องรอดูอนาคตแล้วกันนะ ก็ถือว่าเราชอบส่วนนี้ แล้วก็ชอบที่ในเนื้อเรื่องมีตัวละครให้เราได้ลองนะ ทั้งฮิวโก้แล้วก็วิเวียน จะได้ช่วยให้ผู้เล่นตัดสินใจในการเปิดได้นะ ก็ประมาณนั้นส่วนที่ชอบ มาพูดถึงส่วนที่ไม่ชอบกันบ้าง ก็อย่างแรกเลยก็ ก็น่าจะรู้กันว่ามันยืดนะ <laughs> EPILOGUE ก็เนื้อเรื่องก็ถือว่า decent นะ ก็คือมันไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ peak นะ ก็ยังสู้ หนึ่งจุดสี่ ไม่ได้ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> ส่วนที่ไม่ชอบอีกก็คือดูเหมือนมันยืดๆแปลกๆนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ก็โดยเฉพาะดีน่ากับวิเวียนนี่คือน่าจะเป็น quest ตัวละคร <laughs> นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่ อ่า Mockingbird ก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องหรอก แต่ว่ามันมีการปูมาก็พอจะเข้าใจได้นะ แต่พอเป็นฝั่งวิเวียนเนี่ย มันดูเป็น quest ตัวละครมากไปหน่อย แล้วก็ตอนจบ cutscene ก็สั้นนึกว่าจะ peak อะไรมากกว่านี้ ที่รู้คือ อ่า ไอฟ็อกซี่เรามีพลังพิเศษนะ แล้วก็แค่นั้นเอง <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับสิ่งที่ไม่ชอบก็มีน้อยนะ คือมันเล่ายืดเกินไปหน่อยสำหรับ Zenless นะ เพราะว่าช่วงแรกๆรู้สึกว่าเขากระชับมากสำหรับการเล่าเรื่อง พอมาเป็นช่วง หนึ่งจุดหกจุดเจ็ด เนี่ย คือดูเหมือนจะยืดพิเศษ นะก็ ลอง feedback ไปแล้วกัน <laughs> นะ ส่วนที่ค่อนข้างประทับใจก็จะเป็นฉาก cutscene ของ ยี่เฉียนนะก็ คนที่หน้าคล้ายเคียนหน้าแต่เสียงโดรันดอลใน เจ พี นั่นแหละนะ ก็คนจีนจ๋ามาก <laughs> โคตรเลยนะก็ถ้าเกิดคนที่อยากเปิดก็ สองจุดศูนย์ ก็มาแล้วนะอืม อันนี้เขามา เรียกกระแส <laughs> มาช่วยวิเวียน แป๊บหนึ่งนะแค่ฉากเดียวแต่ก็นั่นแหละประมาณนั้นแล้วกันความประทับใจ อ่าส่วนที่ชอบก็พูดไปแล้วส่วนที่ไม่ชอบก็พูดไปแล้วเรามาพูดถึงความเห็นตอนหลังเล่นก็คือ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องก็พอใช้ได้นะแต่ รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตัวร้ายแบบดีน่าเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ไม่ค่อย make sense <laughs> มันดูเป็น คนเห็นแก่ตัวไปหน่อย นะ แถมมีโมเดลพิเศษด้วยก็รู้สึกน่าเสียดายไปหน่อยนะ ที่ดีน่าหายไป เลย <laughs> อุตส่าห์ทำโมเดลพิเศษมาแล้ว แต่ก็นั่นแหละ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ถือว่าเป็นบทที่ ถึงจะมียืดเยื้อไปแต่ก็ หกชั่วโมง ถ้าเกิดตัดบางส่วนออกจะเป็นสามชั่วโมงนะคือ เราคิดว่าน่าจะเล่าได้สามชั่วโมง นะ หกชั่วโมงนี้มันมีทั้งเรื่องฮิโก้เจอภาพหลอน มีเรื่องวิเวียนที่ เล่าเรื่องในอดีต ของตัวเองนะก็ ก็ดี <laughs> ไม่ได้แย่นะก็ แต่น่าจะดีได้มากกว่านี้แล้วกันพูดแบบนี้แล้วกันนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะก็ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายสวัสดีครับ